สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีอะโวคาโด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีอะโวคาโดนะคะทุกคน เราจะมาทำอะไรกินนั้น หลายคนอาจจะไม่เคยกินนะคะ อันนี้คืออะโวคาโดที่สุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ จะเป็นอะโวคาโดสายพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์จีตองนะคะ รสชาติจะหวานมันเนิบเลย และประโยชน์ของอะโวคาโดนั้นจะมีวิตามิน อี และวิตามิน เอ ค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำอะโวคาโดมาผ่ากลางเลยค่ะ ผ่าครึ่งไปเลยนะคะทุกคน หลังจากที่ผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเมล็ดของอะโวคาโดนั้นออกนะคะ เราจะใช้แต่เนื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเนื้อของอะโวคาโดนะคะ ออกมาเลย นี่ค่ะ ผ่าออกง่ายๆ พอเขาสุกนะคะ เขาก็จะนิ่มมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้เลย เมนูของเราในวันนี้คืออะโวคาโดนมข้น เชาะใส่ช็อกโกแลตค่ะทุกคน เมนูง่ายๆ อร่อยด้วย เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ นมข้นของเรานะคะ ใส่ประมาณสองช้อนนะคะ ใครที่ใส่ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย ตามชอบเลยค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำช็อกโกแลตราดต่อไปเลยค่ะ น่ากินมาก เอาละค่ะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็มาชิมกันค่ะ ว่าจะอร่อยถูกปากหรือไม่ รสชาติของอะโวคาโดนะคะ จะมีความมันนะคะ มันหนึบนะคะ พอมาเจอนมข้นเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของช็อกโกแลตเข้าไปนะคะ ก็จะมีความนัวเข้าไปอีกค่ะทุกคน ทุกคนคะ เหลือแต่ถ้วยค่ะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจี๊ยบปุณณดานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย